ลมปาก
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลู่เพลิน Official ครับพี่น้อง
จิตใจ
ขณะนี้เราอยู่ที่
ย่อมเปลี่ยนแปลง
วัดน้ำอ้อมน้อยครับพี่น้อง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง กำลังเร่งเก็บของครับพี่น้อง
อ้าว ฝ่าฝนทุกท่าทำทามือขึ้น
เก็บเวที เพื่อเดินทางต่อครับพี่น้อง
ตอนสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดง
มื้อแลง
ตั้งเวที
เรา ไปเล่นอยู่ที่
โอ้ยผู้หาหันใจน้อยใจใหญ่อยู่
อำเภอรัตนบุรีครับพี่น้อง
ทำทาจิตตกแล้วกับผู้บาดผู้เมืองนะครับปัดไปไปได้ดี
กำลัง เก็บสิ่งเก็บของเตรียมตัวครับพี่น้องเพื่อเดินทางกันต่อครับ
จนดูเรื่องมาได้ดีเนาะพี่น้องหอดแจ้งจางบาง เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 10 11 12นะครับ
บรรยากาศ
จนฮอดมื้อนี้13พี่น้อง บุญมหากฐิน
ทีมไฟก็กำลังลงครับพี่น้อง
ได้ร่วมกันน้ำ
เป็นบรรยากาศ
ที่โยกยอดเจ้าบ้านน้ำกัน
ในวัดครับพี่น้อง
นะครับมื้อนี้ ถวายมหากฐินแล้วก็ถวายศาลาการเปรียญ มีโกหมู พระพุทธรูป หาองค์ พระ ผู้ นะครับท่านจัดไว้
ครับ รอ
ก็ได้ฉลองศาลาการเปรียญเข้าไป
ลูกๆแดนเซอร์กับศิลปินนักดนตรีอาบน้ำอาบท่าครับพี่น้อง
ตัวผู้คนสะอาดของพระพุทธรูปทั้งห้าองค์
ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทาง
ที่ มาใน มื้อนี้นะครับ วันนี้ขอประทานพรนำเรื่องพี่น้องเฮา
บรรยากาศร้านค้าร้านขายก็เริ่ม
ขอขอบคุณท่านพระครู
เก็บของ
อาคมนะครับที่นำ ลูกพาลูกนี้นะครับมาช่วยงาน จนดูแลไม่ดีจนว่ามือสุดท้ายนะครับ ในมื้อนี้ก็ดีเนาะ จึงประชาสัมพันธ์ ทุกผู้ทุกคนกันนะครับ นางอ้อยอยู่ก็พอใจไม่ได้หลุยหรอกว่าให้
สวัสดีครับ โอ้วันนี้ร้านใหญ่ขึ้นครับ
หมอลำ อันกองยาวเศร้า
มื้อนี้เรา อั่น ค่อยค่อยตอดไปบ่ได้บ่
อันว่าเศร้าก็คือเศร้าเนาะผู้ม่วนกับ
หือ มัน
มันก็ส่งไกล
ม่วน
<laughs>
บ่เป็นหยัง
กะ
ครับ
ไปเรื่อยๆบ่ฟ้าว
ในส่วนนี้ก็ดีว่าหยอกว่าหัวกันไป
ลงเซเว่นปลุกนำแหน่เด้อ
หือ
ลงเซเว่นปลุกนำแหน่เด้อ
บ่เว้าบ่ได้หัวบ่ตบหัวก็บ่ได้อาบน้ำ
ซื้อยา
มาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม มาทำบุญตักบาตรก็อย่าลืมเงินติดกระโปรงกระเป๋ามาน้ำแน่ ผู้ละ100 200ผู้ละพัน 2,000นะครับ มาต่อยอดมหากฐินนำกัน ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ลูกหลานคณะมหากฐินที่นำมาจากกรุงเทพฯ นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สำคัญพอสมควรนะครับ ไปพากันออกมา มาถวายกฐินนะครับ พี่น้อง
เอาไข่ลวกสอง
จังหวัดหรือว่าทางกรุงเทพฯ
กาแฟฮ้อนนำ
นะครับ ที่นำต้นเงินมหากฐิน
บำรุงครับพี่น้อง ไข่ลวกกาแฟ ก่อนเดินทาง
ทำการถวายมหากฐินนำ
นี่ครับ
มหากฐินสามัคคีนะครับ จึงขอเรียนเชิญทุกผู้ทุกคนกันนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ ถวายมหากฐินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ใส่
นะครับ
แม่เฒ่าใส่เด้อหั่น <laughs> พี่เต๋า <laughs> รถนะลูก เป็นบรรยากาศ ด้านในก็มีงานครับพี่น้อง กำลังเตรียมถวายมหากฐินคือกันครับพี่น้อง น่าจะรอสายๆ ครับพี่น้อง ครับ เป็นบรรยากาศครับ ยามเช้าๆ พี่น้อง
อ้าว
ทุกมื้อ
คุณพ่อคุณแม่ผู้
ประมาณนี้ครับ
ไปนะครับ วันนี้ก็แต่งว่าเขาหน้าของเพื่อนนะครับ ก็เพื่อจะหยาดน้ำหยาดไม้ให้นะครับ สร้างมหากฐินส่งทำบุญหาพ่อหาแม่ บรรพบุรุษนะครับ ของพ่อของแม่เฮา ร่วมกันสร้างไปนะครับ แต่งว่าเขานะครับ
เอาสี่ฟอง
พ่อแม่เฮาได้กินได้อยากนะครับ
บ่พากบ่หยังเลยบ่
หืม ก็เว้าแหน่ ลางเทื่อก็เงียบแหน่
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำลำแล้ว พี่น้องเฮาก็มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ มหากฐิน
เพิ่นก็หัวแต่กลับบ้านไปว่า
มื้อสุดท้ายนะครับ
เอิ้นว่าอีก
ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ท่านได้อาบน้ำอาบท่าอยู่ติ
เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ทำบุญตักบาตรแล้วก็ ถวายมหากฐินสามัคคีนำกันนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์นำเรียนพี่น้องเฮาสู่ผู้ทุกคนกัน มาร่วมนะครับ ทำบุญตักบาตรแล้วก็สิถวายมหากฐิน
ขนมปังเด้อ
นะครับ สามัคคีของชาวบ้านของน้อยเฮาหมดทุกหลังคาเรือน อย่านิ่งนอนใจ อันผู้ใดที่ว่าเกี่ยวข้าวก็มาถวายก่อน
บ่เกี่ยว
นะครับ
บ่เป็นหยังกันวะ
สวยๆ แล้วก็ไปเกี่ยวกันหรอก ฟ้าฝนสุดท้ายทำท่าสิมืดๆ จักหน่อยอยู่ แต่คงบ่ตกดอกเนาะ
5 บาทเอาอะไรได้บ้างอ่ะ
แต่ที่มืดความหนาวนี่ล่ะ
ผมมีบอก
ประชาสัมพันธ์นำเรียนพี่น้องเฮา ได้ยินเสียงนี้ก็ขอเรียนเชิญเด้อนะครับ กับข้าวกับน้ำนี่ อันเล็กๆ น้อยๆ มาซอยกันนะครับ เพื่อทำบุญตักบาตรมหากฐินมื้อนี้นะ เล็กๆ น้อยๆ แต่ละอย่างแต่ละแนว มาร่วมกัน มาหุ้นกันก็สิหลายขึ้นนะครับ เพื่อให้พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหาร แล้วก็จะได้ถวายมหากฐินสามัคคี ถวายมหากฐินสามัคคีแล้วนะครับ ก็
ของไผน่ะ
มีถวายศาลาการเปรียญต่อนะครับ เป็นเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
ในห้อง
เอ้า
จังได๋เนี่ย
ของผมได้ไปครับ
เต็งหน่วย เต็งหน่วย
ก่อนได้ก่อน
โอ้ ลัดคิวได้เลยครับ
ขอบคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับ
แสดงว่าเราใส่
ไหลกันมานะครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญมหากฐิน
ชาแดง
ขอขอบคุณพี่น้องเฮาที่อยู่ที่กันเนาะ
ผมรู้สึกว่าเขาก็จะพูดคำนี้ตลอดแล้วครับ ใช่ไหม พี่เต๋าหล่อจังเลย ทุกคนเขาจะพูดคำนี้ตลอดเลย
ผมชินแล้ว
เออ ได้แทบช็อกครับพี่น้อง
ผมชินแล้ว
ไม่หล่อธรรมดา คนหล่อ
ก็ต้องยอมครับ ผมชิน
เนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบส่ำนี้
จบแล้วสิครับ
ครับ แม่นครับ
อยากให้พี่ตีกลองเลย ตึ้มๆ ใส่
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
อยากให้พี่ตีกลองแบบ